ตั้งคำถามตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว ผู้เชี่ยวชาญชี้ ดีลไทยซื้อเรือดำน้ำจีน มุ่งสานสัมพันธ์มากกว่าป้องกันประเทศบ่นะครับ สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกิน ในรัฐบาลที่แล้วนะครับ ที่มีการเจรจาตกลงการซื้อเรือดำน้ำนะครับ ก็คือว่าแต่ก่อนนี้นะครับ ไทยได้เข้าร่วมทางทหารกับสหรัฐอเมริกา บ่ว่าจะเป็นการฝึกนะครับ ในหน่วยคอบราอิหยังต่างๆ แล้วก็มีการซื้อเรือดำน้ำเกิดขึ้นนะครับ ก็คือหมายความว่าซื้อเรือดำน้ำจากจีนนะครับ น่าจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับจีนมากขึ้น เพราะว่าจีนคือมหาอำนาจในทางเศรษฐกิจ บ่ว่าจะเป็นการนำเข้าสินค้าจากไทยต่างๆ อันนี้จะมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับเหตุผลที่ว่าจีนเนี่ยบ่ได้สนใจไทยนะครับ บ่ว่าจะเป็นการเจรจาหลายรอบแล้วนะครับ ก็ยังนิ่งเฉย แล้วก็การส่งออกของไทย บ่ว่าจะเป็นสินค้าทางการเกษตร เนื้อสัตว์ การปศุสัตว์ต่างๆ ก็ยังเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าจีนยังบ่ค่อยมีการตอบรับ ได้ยินแต่ข่าวว่าการเจรจาเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่มีข้อมูลการส่งออกแต่อย่างใดนะครับ ผมยังหาบ่พ้อ ในขณะที่รัฐบาลไทยนะครับ กำลังใกล้จะบรรลุสัญญาซื้อเรือดำน้ำที่ผลิตในจีน ซึ่งเป็นข้อตกลงที่เริ่มเจรจามาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว บรรดานักวิเคราะห์นะครับ กล่าวว่าแรงผลักดันในการทำสัญญาซื้อขายนี้ มาจากประเด็นทางการเมืองมากกว่าการทหาร รัฐบาลไทยภายใต้รัฐบาลนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ทำข้อตกลงซื้อเรือดำน้ำเครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้านะครับ จำนวนสามลำจากประเทศจีนนะครับ แต่กลับเผชิญอุปสรรคมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา รวมทั้งระงับไปในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ กระทรวงกลาโหมของไทย ภายใต้รัฐบาลนายกเศรษฐา ทวีสิน ระบุว่าจะบ่เดินหน้าซื้อเรือดำน้ำจากจีน เนื่องจากปักกิ่งบ่สามารถจัดหาเครื่องยนต์ดีเซลที่ผลิตในเยอรมันมาใช้กับเรือดำน้ำได้ตามสัญญาที่เฮ็ดไว้นะครับ ซึ่งเป็นผลจากมาตรการการลงโทษทางเศรษฐกิจที่สหภาพยุโรปนำมาใช้กับจีนนะครับ หมายความว่าจีนนะครับเกิดสงครามเรื่องเศรษฐกิจนะครับกับจีน ดังนั้นแล้วจีนก็เลยต้องพยายามที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับทางอาเซียนมากกว่ายุโรป อย่างไรก็ตามนะครับ ในเมื่อวันที่ 21 พฤษภาที่ผ่านมานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ สุทิน คลังแสง ประกาศว่ากองทัพไทยได้ตกลงใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ผลิตในประเทศจีน แทนเครื่องยนต์จากประเทศเยอรมนีแล้วนะครับ ซึ่งเฮ็ดสัญญาซื้อเรือดำน้ำจากจีนกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เห็นบ่ครับ นี่หมายความว่าอาจจะมีการซื้อเรือดำน้ำนะครับ ซึ่งมันอาจจะบ่แม่นเกี่ยวกับการทางด้านความมั่นคง แต่มันหมายถึงว่าสร้างความสัมพันธ์นะครับ พูดง่ายๆ คือให้ผลประโยชน์กับเขานะครับ ซึ่งให้ผลประโยชน์กับเขา บ่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจอิหยังต่างๆ นะครับ อันนี้ก็คือว่าถามว่าสมควรบ่นะครับ ซึ่งมันจะเป็นอิหยังที่ใช้งบประมาณหลายนะครับ นับตั้งแต่เกิดรัฐประหารเมื่อปี 2014 นะครับ ไทย 2014 นะครับ คริสตศักราชนะครับ ไทยกับจีนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้น ทั้งทางการทหารและเศรษฐกิจ หลังจากที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาประณามการยึดอำนาจ ซึ่งในหลายๆ ปีที่ผ่านมา รัฐบาลไทยนะครับ พยายามซื้อนะครับ บ่ว่ายุทโธปกรณ์ อาวุธ หรือสนับสนุนนะครับ พยายามดันเรื่องของเรือดำน้ำ เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับจีนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ มากกว่าการเมืองการทหาร ผมมองจั่งซี้นะครับ ตั้งแต่นั่นนะครับ จีนนี่ถือว่าเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของไทย โดยการซื้อขายกันนะครับ 135,000 ล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้ว นอกจากนี้นักท่องเที่ยวจากจีนก็ยังถือว่ามีส่วนสำคัญของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทย โดยในหลายปีที่ผ่านมานะครับ ไทยนี่ซื้ออาวุธอย่างที่ผมบอกนะครับ จากจีนเป็นมูลค่าสูงกว่าซื้อจากสหรัฐอเมริกานะครับ โดยที่ไทยนี่ก็บ่ได้ถือต้องการเรือดำน้ำดอกนะครับ และจีนก็บ่จำเป็นต้องขายให้นะ ในความคิดผมเนี่ย แต่ว่าถ้ามองถึงความมั่นคงทางด้านอื่นนี่นะครับ คิดไปได้ นี่แหละครับว่าเป็นหยังคือพยายามดันเรือดำน้ำ เรือดำน้ำจากจีน หรืออาวุธยุทโธปกรณ์จากจีน ก็คือว่าที่ผม ในมุมมองผมนะครับ เพราะว่าไทยนี่ได้ร่วมกับสหรัฐอเมริกา บ่ว่าจะเป็นการฝึกทางด้านการทหารหยังต่างๆ แล้วก็จีนนี่ก็บ่ถืกกับทางสหรัฐอเมริกานะครับ มีสงครามเกี่ยวกับเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศนี้ เมื่อไทยนะครับ เข้าไปร่วมทางการทหารนะครับ หรือร่วมกลุ่มกับสหรัฐ ก็อาจจะเฮ็ดให้ประเทศจีนนั่นบ่พอใจประเทศไทยนะครับ เฮ็ดให้จีนบ่พอใจประเทศไทย ก็เลยบ่นำสินค้าจากไทยนะครับ บ่สนับสนุนสินค้าจากไทย ในขณะเดียวกันนะครับ จีนนี่ก็คือบ่อยากบอกนะครับว่าเห็นแก่โตนะครับ เห็นแก่โตจนเกินไปบ่ ขณะที่ประเทศไทยนั่นสนับสนุนสินค้าทุกแนวจากจีนนะครับ โดยเฉพาะสินค้าจีนเนี่ยมีหลายในประเทศไทย แล้วก็เฮาซื้อเขามาใช้หลายอย่าง มูลค่าหลายล้านบาทนะครับ นายเกร็ก เลมอนนะครับ แห่งศูนย์ศึกษาด้านยุทธศาสตร์และการทหาร มหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย เพิ่นบอกว่าจีนเป็นฝ่ายที่ผลักดันการขายเรือดำน้ำให้กับกองทัพไทย แล้วก็เพิ่นบ่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลของนายกเศรษฐาต้องการ เห็นได้จากการที่เคยมีการเสนอให้ซื้อเรือฟริเกตจากจีนแทน แต่บ่ว่าแรงกดดันหรือวิธีการไหนที่จีนนำมาใช้ ถือว่าประสบผลสำเร็จ นักวิชาการนี่เสริมด้วยว่าการขยายอิทธิพลทางการทหารของจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงการขายเรือดำน้ำให้ไทย และการส่งเรือรบไปประจำการที่กัมพูชา ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้รัฐบาลกรุงวอชิงตันอยู่บ่ติดนะครับ แล้วก็มีผู้เขียนนะครับ เพิ่นกังวล ผู้เขียนชื่อ ผมจำชื่อบ่ได้นะครับ เขียนหนังสือเพิ่นบอกว่า มีความกังวลที่สุดของสหรัฐอเมริกา คือตอนนี้คือเรือดำน้ำที่ไทยซื้อจากจีน จะไปเทียบท่าหรือประจำการอยู่ที่ไหนเป็นหลัก จะไปอยู่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบ ซึ่งมีเรือของสหรัฐเทียบท่าอยู่นำบ่ และการที่มีเรือของจีนและสหรัฐประจำการอยู่ที่ท่าเรือเดียวกัน จะเป็นการสร้างความเสี่ยงของการถูกโจรกรรมและเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นข้อกังวลนะครับ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน